ALTIS 1.6G ปี 2019 นะคะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมาเองนะ เลขไมล์แค่ 62,000 โลนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ ประวัติศูนย์ 100%นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย โฉมไม่ได้ change นะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้น ไฟหน้าแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime โครงสร้างเดิมทั้งคัน กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองครบนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นนะ เพิ่งหลุดจองมาเองคันนี้ ไมล์น้อยด้วยนะคะ สนใจห้ามพลาดเลย ได้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว แอร์แบ็ก7ใบนะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว แล้วก็เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79%ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวด มีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก 2 จุดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพิ่งหลุดจองมาเองนะ เลขไมล์น้อยด้วยสนใจห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆหลุดจองหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะเป็นตัว ALTIS 1.6G ปี 2019 นะคะ เป็นโฉมต้นปีนะโฉมไม่ได้ change อยู่นะคะ ลูกค้า คันนี้ไมล์แค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะ สภาพเดิมๆสวยๆเพิ่งหลุดจองมาเองนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆไมล์น้อยๆไปใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ ออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เบอร์โทรนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย สภาพเดิมๆ สวยๆ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน เป็นรถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 8กไก่ทอผู้เท่า 8773 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน สีสวยๆ ดูแลง่ายๆด้วยนะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ราคาค่าตัวนะคะ เพียง 410,000 บาทเท่านั้นเอง ไมล์62,000 โลนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆ มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นคมๆมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ส่วนตัวล้อได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ 16 นิ้วนะคะ คันนี้นะเป็นยางรถปี 2021 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ลูกค้าดอกยางยังเหลืออยู่ ส่วนช่วงล่างของรถเนี่ยเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ลูกค้าไว้ใจได้เลยนะ เราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันแน่นอนนะคะคันนี้นะได้กระจกเดิมทุกบานด้วยกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะคะ ส่วนตัวกุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศาเลยปุ่ม Engine Start นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แท็กนัดหมายเช็คระยะจากศูนย์นะคะ มีติดอยู่นะ รอบถัดไปเนี่ย 64,000 โลนะคะ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 62,000 โลนะ ถ้าลูกค้าออกรถไปจะไปเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะคะ ลูกค้า แต่ก่อนออกไปทางเราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบนะคะล้างขัดสีให้ใหม่ภาษีพรบดูแลให้ ได้รถสภาพสวยๆพร้อมใช้ไปใช้งานกันแน่นอนนะ คันนี้ไมล์น้อยนะคะ 62,000 โล เพิ่งหลุดจองมาเองนะ เป็นตัวอัลติส 1.6G ปี 19 410,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้นนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับ เกียร์ออโต้นะคะ แอร์แบ็กมีให้ 7 ใบนะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเบาะไม่มีช้ำ ไม่มีฉีก ไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้เลยนะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลัง2รูนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดโครงสร้างเดิมๆเลยสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ ลูกค้านี่ดึงให้ดูนะอ่ะ แน่นนิดหนึ่งแน่นไม่ใช่แน่นนิดหนึ่งแน่นมากนี่เม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ ติดตั้งมาให้ด้วย 2 จุดนะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 8กไก่ทผู้เท่า 8773 กรุงเทพมหานครนะคะ ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้ไฟเบรกอยู่ที่สามีเห็นชัดเจนเลย มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้ไทยโคอิโตะนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลย แล้วก็หัวน็อตตรงฝาท้ายนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ ตัวคานด้านในตรงๆเลยเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะ รอยเชื่อมรอยต่อรอยบุบรอยยุบรอยชนไม่มีนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยคันนี้ สวยๆเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้ประวัติศูนย์100%นะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ คันนี้ได้ไมล์น้อยไปใช้งานกันด้วยนะคะ ไมล์แค่ 62,000 โลเท่านั้นเองนะ ประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีโครงสร้างเลยนะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงรถปี 2019 นะคะ เป็น 19 ต้นปียังเป็นโฉมไม่ได้เช้นอยู่นะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลย บอดี้ภายในนะคะ สวยๆ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะคันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคัน กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบ กุญแจสำรองมีมาให้ครบ 2 ดอกเลย ภาษีพรบทางร้านดูแลให้ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะคะ อัลติสต้องบอกเลยว่าอึดถึกและทนมากๆนะ ใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ประมาณ 16 กิโลลิตรนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มไม่มีสั่นไม่มีสถานนะคะ คานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตเนี่ยสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ ตัวคานด้านในเดิมๆ part อะไรมีเห็นชัดเจนเลยนะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ ซีลหน้าห้องเครื่องนะคะ สีเดียวกับตัวรถเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเดิมๆเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อน หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่ แล้วก็สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์เพิ่งหลุดจองมาด้วยนะคะ ไมล์แค่ 62,000 โล ปี 2019 นะโฉมไม่ได้ change ราคา 410,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ALTIS 1.6G ปี 2019 นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ 100%แน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ